สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีสมาชิกท่านอื่นๆด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของหวยมาเลนะครับ เย็นนี้วันที่ 28 มิถุนายน 2563 นะครับ ผมเอาสูตรเดิมมาใช้นะครับ อันนี้เป็นเลขที่คำนวณได้นะครับ ถ้าจับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับ เลือกมาอย่างละตัวนะครับ จะได้เป็น3ตัวบนนะฮะ อาจจะเข้าโต๊ะนะเมื่อวานเข้าโต๊ะนะเดี๋ยวให้ดูเมื่อวานนะครับ เมื่อวานนะครับ เมื่อวานเข้าโต๊ะ9ออก942เข้า924นะครับ249นะครับ เมื่อวานเข้าปักหลักเข้าเลข9หลักร้อยนะครับ เลข4หลัก10นะฮะหลุดไปแต้มเดียวนะครับเนี่ยนะครับ6 5 4 3ถ้าเลยมา2ก็จะเข้าเลยนะครับ เข้า3ตัวเลยนะฮะ3ตัวตรงนะครับ ให้ตัวกลับ ข้างบนนะครับ24ออก42นี่นะครับ26ข้างล่างออก62นะครับ ก็เอาสูตรนี้มาใช้นะครับ หวังว่าจะมีอะไรดีนะครับในวันนี้ เลขเด่น ผมให้เป็นเลขประจำวันดีกว่านะครับ เลขประจำวันวันนี้ก็158นะฮะ วันนี้เป็นวันพระอาจจะมีเลข9ด้วยนะครับ ก็เป็นความรู้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ผมก็สะสมมาอาจจะไม่เยอะมากนะครับ แต่ก็ได้ยินมาก็จะแล้วก็เห็นหวยมันเข้านะครับ ก็ จะพยายามเอามาแชร์นะครับ ให้ทุกคนได้ฟังนะครับว่า ประสบการณ์แต่ละคนจะมีไม่เหมือนกัน ก็จะเอาแต่ที่ดีๆนะครับ มาให้ชมนะครับมาแนะนำนะครับ ดูสูตรหลัก10นะครับ หลัก10ผมคิด2สูตรนะครับ ถ้าเอาที่ชนเลยนะครับ มีเลข1ครับที่ชนนะครับหลัก10เห็นไหมครับ1กับ1นอกนั้นไม่ชนนะครับ แต่มันก็ใกล้เคียงนะครับ อย่าง2เนี่ยนะฮะ0 1มันควรจะเป็น2แล้วก็3เห็นไหมครับเลข2มันแทรกอยู่ระหว่างกลางนะครับแต่มันมองไม่เห็นไม่มีในสูตรนี้นะครับ ถ้าคิดย้อนลงไปในงวดในอดีตก็อาจจะมีก็ได้นะครับ ส่วนอันนี้ มี1มี2แต่ไม่มี3นะครับ มันเรียงมาหมดเลยนะฮะ0 1 2 3 1 2 3มันควรจะเป็นอย่างนี้เพราะว่าอันนี้มันขึ้นไปตรงๆตรงเลข2ถ้าซื้อลงก็เป็น1ถ้าซื้อขึ้นก็เป็น3นะครับ ก็ ถ้าเขียนให้เต็มเลยนะครับ1 2 3อันนี้ก็0 1 2 3 1 2 3ก็จะเป็นเลขที่เด่นนะครับ ผมเอาไว้ ด้านหน้าเลยนะครับก็คือ1 2 3ของหลัก10นะครับก็ถือว่าเป็นเลขเด่นนะฮะ เลข6เลข9ก็เป็นตัวรองนะครับ ต่อมาหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วย สูตรแรกคือ3แล้วก็680นะครับ อันนี้ผมเขียน4กับ5ไว้นะครับ เผื่อมันออกตัวเลขที่อยู่ติดกันแล้วก็ ปิดช่องว่างครับ3 4 5 6นะครับตรงนี้ ส่วนหลักหน่วยอีกสูตรหนึ่งนะครับ9 4 6นะครับ ตอนนี้ก็ปิดช่องว่างด้วยเลข5นะครับ4 5 6ถ้าปิดแล้วนะครับมันจะชนกันที่เลข ถ้าไม่ปิดก็จะชนกันที่เลข6นะครับ นี่นะครับ6ตัวนี้กับ6ตัวนี้นี่คือเลขที่ชนกันนะฮะ ก็เด่นเลข6นะครับ ส่วนเลข4 5กับ4 5ตัวนี้ ก็เด่นรองลงมานะครับก็ผมก็เลยให้เลข6เด่นที่สุดนะครับหลักหน่วย6 4 5ที่เหลือก็เป็น8 9 8 9ก็เป็นเลข8เป็นเลขประจำวันวันนี้นะครับ ก็ไม่แน่ครับ8 9 9 8ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับเอามาให้ชมนะครับว่ามันมีโอกาสไปทางไหนได้บ้างนะ อันนี้ผมเขียนไว้10ชุดนะครับ มากน้อยก็ไม่เป็นไรครับชอบเลขไหนซื้อเลขนั้นครับคัดให้มันเหลือตัวเดียวก็ได้นะครับชุดเดียวก็ได้นะครับ ใครจะลง3ชุด ถ้าสูตรไม่เข้ามันก็ไม่ถูกนะครับไม่ต้องไปสนใจว่าใครจะให้ว่าผมจะลงให้4ชุด6ชุด8ชุด10ชุด12ชุดหรือเท่าไหร่ก็ไม่ต้องสนใจนะครับ ให้ดูว่ามันเป็นเลขที่เราชอบไหมนะครับ ดูเลขที่ผมเน้นให้ว่าเน้นเลขไหนเลขไหนเนี่ย แต่บางทีเลขนี้มันก็ไม่ออกนะ อาจจะไปออกเลขที่เป็นตัวสำรองก็ได้นะครับ หวยมันก็หนีเราเหมือนกันนะฮะก็ตามไล่ล่ากันต่อไปนะครับ คลิปนี้มีเท่านี้นะครับฝากกดติดตามกด Subscribe และกดรูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจและอยากเข้ามาติดตามนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับขอบคุณสมาชิกท่านอื่นๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้ทุกคนนะครับ ขอให้มีไอเดียในการ เสี่ยงโชคและ ถูกหวยถูกหุ้นนะครับ บ่อยๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ